สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิก ป้าหมูสวัสดีทักทายเพื่อนสมาชิก เอฟ ซี ชาวลาวและ ชาวกัมพูชานะคะ เอฟ ซี ชาวไทยนะคะที่ แวะเข้ามาดูคลิปของป้าหมูนะคะป้าหมูก็สวัสดีทักทายทุกคนนะคะ วันนี้นะคะป้าหมูจะมาแนะนำผ้าคลุมโหลนะคะสำหรับการหมักคอมบูชานะคะ ผ้าคลุมโหลมีความ สำคัญอย่างยิ่งนะคะในการหมักคอมบูชานะคะเพื่อนๆ เพราะว่าการหมักคอมบูชานะคะต้องการอากาศในการ สร้างการเจริญเติบโตของ scopy นะคะแล้วก็สร้างการเจริญเติบโตของเชื้อนะคะจุลินทรีย์ยีสต์นะคะที่มีในคอมบูชานะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะต้องให้ความสำคัญกับผ้าคลุมโหลนะคะเพื่อนๆ ป้าหมูใช้ผ้าคลุมโหลที่เป็นผ้าคอตตอนนะคะ นี่นะคะป้าหมูจะใช้ผ้าคลุมทุกตัวเลยนะคะจะหลีกเลี่ยงการใช้กระดาษทิชชู่นะคะเพราะว่ากระดาษทิชชู่นั้นนะคะสามารถที่จะสะสมฝุ่นนะคะแล้วก็กระดาษทิชชู่บางชนิดบางยี่ห้อนะคะจะมีรูนะคะ แมลงสามารถที่จะลงไปวางไข่ได้นะคะแบบนั้นเพื่อนสมาชิกก็ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ ป้าหมูใช้ผ้าคลุมโหลนะคะ เห็นไหมคะแต่ละ สีแต่ละลายนะคะ ข้อดีของผ้าคลุมโหลแบบนี้นะคะก็คือ อากาศถ่ายเทได้ดีนะคะ แต่ว่าเป็นผ้าทอละเอียดแมลงไม่สามารถที่จะมาวางไข่ ในโหลของเราได้นะคะ scopy ของเราก็จะ รอดปลอดภัยจากการเกิดหนอนนะคะเพื่อนๆ ฝุ่นละอองก็ไม่สามารถตกลงไปกระทบได้นะคะ ป้าหมู ใช้ผ้าคลุมโหลทุกอันนะคะไม่ว่าจะเป็นโหลเล็กหรือโหลใหญ่แบบนี้นะคะป้าหมูก็ใช้ผ้าคลุมโหลนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆท่านใดที่สะดวกตัดเย็บไว้ใช้เองนะคะก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะคะเพื่อนๆ คนไหนที่ไม่สามารถที่จะตัดเย็บหรือหาได้นะคะ ป้าหมูมีจำหน่ายนะคะเพื่อนๆมีทุกไซส์เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็ก ไซส์กลางนะคะโหลที่เพื่อนๆเห็นนะคะ โหลที่เพื่อนๆเห็นนี้นะก็จะเป็นไซส์กลางนะคะ แล้วก็ไซส์ใหญ่ห้าลิตรป้าหมูก็มีนะ ใหญ่กว่านั้นเพื่อนๆก็สั่ง ทัก inbox ส่วนตัวได้นะคะป้าหมูก็สามารถทำให้ได้นะคะ ป้าหมูทำตัดเย็บเองนะคะ จำหน่ายอยู่ที่ชุดละ ยี่สิบบาท ชุดเล็กนะคะ ชุดเล็กก็จะเป็นคลุมโหลเล็กนะคะ แบบนี้นะ ผ้าอย่างดีนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมผ้าคอตตอนร้อยอย่างดีนะ ป้าหมูเย็บริมเก็บให้เรียบร้อยนะคะ มีความเรียบร้อยมากเลยนะคะ เพื่อนๆ ชุดเล็กแบบนี้นะคะ พร้อมยางรัดนะคะ ป้าหมูทำยางรัดอย่างดีนะ แบบนี้นะ ชุดละยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นโหลกลางก็ชุดละสามสิบบาทนะคะ ถ้าโหลใหญ่พิเศษนะ ก็หมักได้ ห้าลิตรเลยนะคะ โหลใหญ่พิเศษ ห้าลิตร หกลิตรก็จำหน่ายอยู่ที่ชุดละสี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ ผ้าคลุมโหลนะ ผ้าคลุมโหลใหญ่ ห้าลิตร หกลิตรนะคะ ป้าหมูก็จะมียางไซส์ใหญ่นะคะ ยางไซส์ใหญ่พิเศษแบบนี้เลยนะ ป้าหมูใช้ยางเกรดดีนะคะ สามารถที่จะใช้ได้หลายรอบมากเลยนะคะเพื่อนๆ ผ้านะคะ ก็มีหลายสีนะคะ มีโทนเข้มโทนอ่อนนะคะ ป้าหมู ป้าหมูตัดเย็บเองนะคะ มีความประณีตเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องห่วงว่า งานออกมาจะไม่สวยนะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถทักทายเข้ามาหลังไมค์ได้นะ ป้าหมูจะแปะลิงก์ Facebook แล้วก็ ไลน์ ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ป้าหมูเน้นย้ำนะคะกับเพื่อนๆว่าการหมักคอมบูชานะคะ ต้องใช้ผ้าคลุมเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆ ควรหลีกเลี่ยงผ้ากองนะคะ ผ้ากองขาวบางที่เราใช้กองกะทิกันน่ะนะคะ เพื่อนๆควรจะหลีกเลี่ยงผ้ากองแบบนั้นนะคะ เพราะว่าผ้ากองขาวบางแบบนั้นนะคะ เขาจะเป็นตารางนะ เป็นตารางเป็นตะข่ายนะ เพื่อนๆถึงจะบางท่านนะคะ เพื่อนๆบางท่านนะคะ บอกว่าทบไปสี่ชั้นแล้วนะคะ คงไม่เป็นไร ปัญหาที่เพื่อนๆเจอส่วนใหญ่ที่ทักหาป้าหมูนะ ที่มีหนอนขึ้นในโหลคอมบูชานะคะ ส่วนใหญ่ก็มาจากการคลุมผ้าขาวบางที่เป็นผ้ากองตะข่ายแบบนั้นนะคะ เพื่อนๆทราบไหมค่ะ เพื่อนๆท่านใดที่ตัดเย็บเองนะคะ ก็ป้าหมูก็ยินดีนะคะ ที่เพื่อนๆจะมีผ้าคลุมโหลดีๆสวยๆไว้ใช้นะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดไม่สะดวกที่จะตัดเย็บหรือหาไม่ได้นะคะ เพื่อนๆทักป้าหมูมาได้นะ เพราะ เพราะว่าเพื่อนๆทักป้าหมูมาได้นะคะ เพราะว่าป้าหมูตัดเย็บเองนะคะ สามารถเลือกไซส์ได้เลยนะคะ เล็กกลางใหญ่ ป้าหมูมีหมดทุกไซส์เลยนะคะ ค่ะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปการแนะนำผ้าคลุมโหลนะคะ เพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอของป้าหมูก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้ป้าหมูด้วยนะ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ป้าหมูจะทำในครั้งหน้านะ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ